โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ในการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา การศึกษาระดับปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของโรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลตากออก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ในปีการศึกษา 2567 เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 236 คน มีข้าราชการครูจำนวน 12 คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน รวมมีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 17 คน ภายใต้การบริหารงานของนายชัยรัตน์ ถาวรงามยิ่งสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ประกอบด้วยการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับปฐมวัย มีการดำเนินงานดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ได้พัฒนาคุณภาพนักเรียนระดับปฐมวัย โดยใช้กระบวนการพัฒนานักเรียนที่หลากหลาย ส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ด้านร่างกาย นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมสุขภาพอนามัยกำหนด นักเรียนมีสุขภาพและมีสุขนิสัยที่ดี ได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ครบทั้ง 5 หมู่ ตามโปรแกรมเมนูไทยสคูลลันช์ นักเรียนสามารถล้างมือได้ถูกวิธี นอนหลับได้อย่างต่อเนื่อง สามารถร่วมออกกำลังกาย เข้าร่วมกิจกรรมที่จัดให้ได้ทุกครั้ง นักเรียนสามารถดูแลระมัดระวังตนเองในขณะเล่นเครื่องเล่นสนาม และสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่ว สามารถทรงตัวได้ดี และใช้มือตาประสานสัมพันธ์กันได้ดี ด้านสังคม นักเรียนมีวินัยในตนเอง รู้จักการประหยัดอดออม และมีความพอเพียง ผ่านกิจกรรมโครงงานคุณธรรม คือ โครงงานออมเงิน นักเรียนมีมารยาทที่ดี ยิ้มไหว้ ทักทาย รักความเป็นไทย ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อตกลงของห้องเรียน และมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม ช่วยเหลือและมีความกตัญญูต่อพ่อแม่และคุณครู นักเรียนมีส่วนร่วมและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การแห่เทียนเข้าพรรษา กิจกรรมการฟังเทศน์ กิจกรรมการเวียนเทียน กิจกรรมการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและมารยาทไทย เป็นต้น ด้านอารมณ์จิตใจ นักเรียนมีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ผ่านการจัดกิจกรรมบูรณาการทั้ง 6 กิจกรรมหลัก โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง นักเรียนได้ออกแบบและสร้างสรรค์ผลงานของตนเอง ตามจินตนาการ ผ่านการเรียนรู้จากโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นักเรียนได้ชื่นชมผลงานของตนเอง จากบอร์ดผลงานในห้องเรียน รวมทั้งได้ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่เอาสิ่งของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง มีความอดทน มีความมั่นใจ กล้าพูดกล้าแสดงออก ยิ้มแย้มแจ่มใส ส่งเสริมกิจกรรมที่สนุกสนาน เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนกับนักเรียน จัดกิจกรรมร้องเล่นเต้นอ่าน ให้นักเรียนได้แสดงออกตามศักยภาพของตนเอง ด้านสติปัญญา นักเรียนสามารถสื่อสารตามวัยได้อย่างเหมาะสม มีทักษะการคิดขั้นพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ โดยการจัดกิจกรรมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และโครงงานคุณธรรม เพื่อฝึกปฏิบัติการทดลอง เด็กนักเรียนได้รับการเรียนคอมพิวเตอร์ สื่อเทคโนโลยี ได้ฝึกปฏิบัติจริง และได้สังเกตความคิดสร้างสรรค์ รู้จักการแก้ปัญหา ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว กล้าพูด กล้าซักถาม เพื่อค้นหาคำตอบ มีมุมประสบการณ์ มีการจัดมุมหนังสือ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะทางภาษา และมีนิสัยการรักการอ่าน นักเรียนได้อ่านนิทาน และสามารถเล่าให้คุณครูและเล่าให้เพื่อนๆฟัง ส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ เพื่อฝึกประสบการณ์ ทั้งกิจกรรมการวาดภาพระบายสี กิจกรรมการฉีกตัดปะกระดาษ การปั้นดินน้ำมัน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลภายนอก ได้เรียนรู้นอกสถานที่ ได้แก้ปัญหาในสถานการณ์จริง เช่น การพานักเรียนไปทัศนศึกษา การพานักเรียนไปทำบุญถวายเทียน ที่วัดในวันเข้าพรรษา การทำบุญเวียนเทียน ที่วัดในหมู่บ้านบ้านสันปะลาน เป็นต้น มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนชุมชนวัดสันปะลาน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ที่มีความยืดหยุ่น ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน สอดคล้องกับบริบทของชุมชน เน้นการเรียนรู้ผ่านการเรียนปนเล่น เน้นกิจกรรมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม และได้ลงมือปฏิบัติจริง โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน มีคุณครูครบชั้นเรียน โดยมีครูพี่เลี้ยง สอนระดับชั้นอนุบาล 1 จำนวน 2 คน ครูเอกปฐมวัย สอนในระดับชั้นอนุบาล 2 จำนวน 1 คน และระดับชั้นอนุบาล 3 จำนวน 1 คน ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมให้คณะครูได้รับการพัฒนาตนเอง จากหน่วยงานต้นสังกัด และอบรมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองให้สามารถจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้นักเรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ให้มีความปลอดภัย ร่มรื่น สวยงาม มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้จากห้องสมุดของโรงเรียน มีสนามเด็กเล่นที่กันแดดกันฝน มีเครื่องเล่นที่หลากหลาย มีความปลอดภัย และมีถนนแห่งการเรียนรู้ BBL ให้นักเรียนได้เรียนปนเล่นอย่างสนุกสนาน ในห้องเรียนจะมีสื่อโทรทัศน์ขนาดใหญ่จำนวน 2 เครื่อง เพื่อใช้ประกอบการจัดประสบการณ์เรียนรู้ด้าน ICT มีอินเทอร์เน็ตที่มีคุณภาพ สัญญาณ Wi-Fi ที่เสถียรและทั่วถึง และสามารถเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ได้ตามความเหมาะสม ทำให้คุณครูมีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีสื่อที่คุณครูผลิตขึ้นเอง และสื่อ ICT ที่สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสม ตามความสนใจและวัยของผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของนักเรียนผ่านกิจกรรมการเสริมประสบการณ์ และกิจกรรมสร้างสรรค์ มุ่งเน้นความสำคัญของการพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ให้มีความรู้คู่คุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุข ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการ ผ่านโครงการต่างๆ เช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย โครงการโรงเรียนของหนู โครงการคุณหนูคู่คุณธรรม โครงการหนูน้อยเรียนรู้สู่โลกกว้าง เป็นต้น เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง มีความสุข สนุกในการเรียนรู้และมีคุณธรรมจริยธรรม ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีที่หลากหลายทันสมัย และเหมาะสมกับวัยของนักเรียน จัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีอากาศถ่ายเท มีมุมเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ มีการตกแต่งห้องเรียนที่สดใส มีการประเมินพัฒนาการนักเรียนตามสภาพจริง โดยวิธีการที่เหมาะสม เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม จิตใจ และสติปัญญาอย่างสมดุล เต็มศักยภาพ การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการดำเนินงานดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพนักเรียนด้วยวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะ มีสมรรถนะ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ได้ลงมือปฏิบัติจริง ครูใช้เทคนิควิธีการสอน และใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทันสมัย เหมาะสมกับวัยของนักเรียน เช่น การใช้กิจกรรมเกม เพลง การสาธิต และการเรียนรู้แบบโครงงาน เป็นต้น ครูเน้นการใช้คำถามเพื่อพัฒนาทักษะการคิดของนักเรียน ฝึกให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออก ผ่านการทำกิจกรรม และโครงการต่างๆ เช่น โครงการค่ายวิชาการ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โครงการเข้าค่ายปฏิบัติธรรม เสริมสร้างคุณธรรมในสถานศึกษา กิจกรรมเดินทางไกลลูกเสือยุวกาชาด กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับกลุ่มโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่ กิจกรรมตอบคำถามโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมการนำเสนอภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาถิ่นวันละคำ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันคริสต์มาส วันสุนทรภู่ และวันภาษาไทย เป็นต้น มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ได้ร่วมกันดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม กลยุทธ์ และเป้าหมายของสถานศึกษา ตามโมเดลการบริหารงานคือ มีสุขโมเดล เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด ดังนี้ M Management การบริหารจัดการ หมายถึง การกำหนดแผนที่ในการเดินทางไปสู่เป้าหมาย ตามกระบวนการ PDCA มีแผน มีการมอบหมายหน้าที่ผู้รับผิดชอบ มีการนิเทศติดตาม และการประเมินผลตลอดระยะเวลาการดำเนินงาน E Equity การสร้างความเสมอภาค หมายถึง การศึกษาผู้เรียนรายบุคคล เพื่อให้รู้จักนักเรียนอย่างแท้จริง จากพื้นฐานทางครอบครัว ซึ่งจะทำให้สามารถวิเคราะห์ปัญหา สาเหตุ แนวทางการช่วยเหลือ หรือส่งเสริมสนับสนุนได้อย่างถูกต้องตรงประเด็น เช่น การเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับนักเรียน โดยการจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความยากจน ขาดแคลน และต้องการความช่วยเหลือ และกิจกรรมในโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นต้น E Environment การสร้างสิ่งแวดล้อม หมายถึง การสร้างสิ่งแวดล้อมทั้งในและนอกห้องเรียน ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยการส่งเสริม สนับสนุน การจัดหาและการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน การพัฒนาอาคารสถานที่ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้สิ่งแวดล้อมมีความสะอาด ปลอดภัย เช่น การปรับปรุงซ่อมแซมอาคารอเนกประสงค์ และห้องน้ำห้องส้วมให้สวย สะอาด ปลอดภัย น่าใช้บริการ ตามนโยบายสุขาดีมีความสุข เป็นต้น S Skill การสร้างทักษะ หมายถึง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะ มีสมรรถนะ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด ทั้งนี้รวมถึงการสร้างทักษะชีวิต ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดได้ เช่น กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมการแปรรูปอาหาร กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัว และกิจกรรมงานใบลานสานฝัน เป็นต้น U Union การประสานความร่วมมือ หมายถึง การสื่อสาร ขอความร่วมมือ รวบรวมบุคคล องค์กร หน่วยงาน ที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ให้เป็นเครือข่ายความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน K Knowledge Sharing การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หมายถึง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อให้เกิดความร่วมมือ รวมพลังของทุกฝ่ายในการพัฒนาการเรียนการสอน สู่คุณภาพของผู้เรียน ซึ่งทำให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพครู ด้วยการพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คณะครูได้ร่วมกันจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้สื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ เช่น บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ สื่อ DLIT เป็นต้น จัดการเรียนการสอนที่สร้างโอกาสให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วม ได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง จัดการสอนที่เน้นทักษะการคิดและการสื่อสาร โดยส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยโครงงาน มีการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการเรียนการสอน มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ โดยการนิเทศชั้นเรียน ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยจัดสภาพแวดล้อม ตกแต่งห้องเรียน จัดที่นั่ง จัดมุมเสริมความรู้ต่างๆ ให้สะดวกต่อการเรียนการสอน มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก โดยครูให้ความเป็นกันเองแก่ผู้เรียน ไม่เคร่งเครียด ให้ผู้เรียนมีอิสระ ชมเชย สนับสนุนให้กำลังใจ และรับฟังความคิดเห็นของผู้เรียน ครูแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ PLC ทั้งนี้ได้จัดทำโครงการและกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ โครงการนิเทศภายใน โครงการพัฒนาครูโดยใช้กระบวนการ PLC ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โครงการพัฒนาห้องเรียน ห้องเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน โครงงานใบลานสานฝัน กิจกรรมสเต็ม กิจกรรมทำน้ำยาอเนกประสงค์จากน้ำหมักชีวภาพ กิจกรรมโครงงานอาหาร Food Project กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ คอมพิวเตอร์สร้างสรรค์ และเกษตรพอเพียง เป็นต้น รางวัลเกียรติยศและผลงานดีเด่น ผลงานดีเด่นของผู้เรียน ปีการศึกษา 2566 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทุกรายวิชา ปีการศึกษา 2565 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ อีกทั้งเด็กชายชัยชกรบกแก้ว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบโอเน็ตในรายวิชาภาษาอังกฤษได้ 100 คะแนนเต็ม ได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมโครงงานสุขภาพนักเรียน ด้านส่งเสริมสุขภาพ ระดับจังหวัดตาก ประจำปี 2566 เรื่อง สุขภาพดี ชีวีมีสุข จากหน่วยงานศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลก ปีการศึกษา 2565 เด็กหญิงกชณัฐ สุรจันกุล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ การประกวดวาดภาพจากดิน ระดับประถมศึกษา จากกรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปีการศึกษา 2565 เด็กหญิงอภิชยาคงเมือง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับโล่รางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดวาดภาพจากดิน ระดับประถมศึกษา จากกรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผลงานดีเด่นของผู้บริหาร นายชัยรัตน์ ถาวรงามยิ่งสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ในการประกวดผลงานกิจกรรมการถอดบทเรียน Best Practice โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม กิจกรรมโรงเรียนดีมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทผู้บริหาร ระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ผลงานดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดสันปลาน มีผลคะแนนระดับ AA ในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 และ 2566 ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับปฐมวัย ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับประถมศึกษา ได้รับเกียรติบัตรและโล่รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ระดับเขตตรวจราชการที่ 17 ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับการรับรองมาตรฐาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับมาตรฐานสากล ระดับมิลเลนเนียมอวอร์ด จากหน่วยงานกรมอนามัย ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ จากกระทรวงสาธารณสุข ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงาน ด้านการเงิน การบัญชีของสถานศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระดับดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 ได้รับเกียรติบัตรการตรวจสอบคุณภาพหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช 2566 ในระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 การดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนชุมชนวัดสันปลาน ทำให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะ มีสมรรถนะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามที่หลักสูตรกำหนด จนได้รับคำชื่นชม และการยอมรับจากชุมชน และหน่วยงานต้นสังกัด นักเรียนสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ทางโรงเรียนชุมชนวัดสันปลาน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ในการรับการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในครั้งนี้ ทางโรงเรียนพร้อมที่จะได้รับฟังคำแนะนำและข้อเสนอแนะ ในการปรับปรุงพัฒนาต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ